5 4 3
แอปเด็ด7ย่านสโตร์ตอนที่ 24 นะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวันเสาร์เรานำเสนอ how to เกี่ยวกับการส่ง Email เนาะว่าเช็คได้ยังไงว่ามีผู้รับหรือยังนะครับ แจ้งเตือนกลับมาหาเรา วันนี้ก็เลยจับคู่กันเป็น how to เกี่ยวกับเรื่อง Email เหมือนกัน อันนี้ตอบสนองนโยบายรัฐบาลเลยนะครับ สนับสนุนให้ทุกคนทางฝ่ายราชการใช้ Email นะครับ ซึ่งพวกเราอ่ะใช้กันมานานแล้ว <laughs> ทำไมเขาเพิ่งใช้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ วันนี้จะเป็นเทคนิคในการตั้งเวลาส่งเมล ผมเนี่ยมาอันนี้มาจากประสบการณ์ผมเองเลยนะ คือผมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนทำงานเลิกดึก ตั้งแต่เช้ายันค่ำเราจะไม่มีเวลาอ่านเมลเช็คเมลเลยนะครับว่าใครส่งหาเราบ้าง ก็จะมาอ่านกันตอนก่อนนอน ซึ่งมันก็จะเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง บางทีเจอลูกค้าแบบส่งมาอุ้ยเรื่องนี้เรื่องด่วนค่ะ ช่วยกรุณาตอบกลับด้วย ผมก็นั่งนึกในใจ ตีหนึ่ง ถ้าเราจะส่งเมลกลับตอนนั้น แล้วเกิดลูกค้าตั้ง noti เตือนไว้เขาจะสะดุ้งตื่นไหม เราก็กลัวเขาจะด่าพ่อเอานะฮะเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ความต้องการเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยครับ อยากได้ฟังก์ชันในการตั้งเวลาส่งเมล เพราะถ้าเกิดผมไม่ส่งตอนนี้นะ นอนหลับไปตื่นเช้ามาลืมแน่นอน แล้วมันจะไม่ได้เรื่องได้ราวแน่นอน ใช่ไหมฮะ ก็เลยอยากได้ก็ search เลยครับว่า schedule Gmail ทำยังไง เราใช้ Gmail อยู่เนาะ schedule Gmail ทำยังไง สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่บริการหนึ่ง มันเป็นบริการเสริมที่อยู่ใน Gmail Lab นะฮะ Gmail Lab เนี่ยเป็นห้อง lab ของ Google ในส่วนของ Gmail โดยเฉพาะ ซึ่งเขาจะให้พวกโปรแกรมเมอร์ในทีมของ Google เนี่ยมานั่งเขียนโปรเจกต์กันว่าเขาจะเขียนฟังก์ชันอะไรเข้าไปใน Gmail ตัวไหนที่สร้างเสร็จแล้วเอามาทดลองใช้ใน Gmail Lab นี้ดูก่อน ถ้าตัวนั้นได้รับความนิยมมีคนชื่นชมเยอะนะฮะมันก็จะถูกกลายเป็นฟีเจอร์จริงๆ ในเวลาต่อมา อันนี้พูดถึงเมื่อประมาณหลายปีมาแล้วนะ 4-5 ปีมาแล้ว ผมก็ไปเห็นบริการหนึ่งครับ ชื่อว่า Boomerang นี่อยู่ใน Gmail Lab เฮ้ย Boomerang มันสามารถตั้งเวลาได้ คือพอเราติดตั้ง Boomerang plug-in เข้าไปใน Gmail เราแล้วเนี่ย ในปุ่มส่งเมลนะครับ หน้าส่งเมล Compose Mail เนี่ย ปกติปุ่มส่งมันจะเป็น send สีน้ำเงิน ถ้าติดตั้ง Boomerang เข้าไปมันจะมีสีแดง เนี่ยมีรูปประกอบนะ มันจะมีปุ่มสีแดงแล้วเขียนว่า send later ส่งทีหลัง เหมาะกับผมมากผมหาคืนนั้นเลยนะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปแล้วก็แบบ เฮ้ย นี่แหละ เราก็ตั้งเอาไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบกับลูกค้าลูกค้าเข้างาน9โมงเราก็ตั้งเวลา9โมงเลยแล้วส่งไป ให้เมลเราเนี่ยมันไปถึงลูกค้าตอน9โมงพอดี มันก็จะช่วยให้คุณจัดการกับเวลาได้ง่ายขึ้น ผ่านมาหลายปีนะฮะบางทีก็ไม่ได้ใช้ละช่วงหลังลืมใช้ไปละ นะฮะผมมาเช็คอีกทีหนึ่งครับ ไอ้บริการบูมเมอแรงเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะไม่ต้องไปค้นหาแล้วนะใน Gmail Lab ตอนนี้ไม่มีแล้ว มันกลายมาเป็นฟีเจอร์หลักที่อยู่ใน Gmail เรียบร้อยนะฮะทุกวันนี้นะครับ หลายคนใช้ Gmail อยู่ บางคนอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันทำแบบนี้ได้นะฮะผมก็เลยขออนุญาตเอามะพร้าวห้าวมาขายสวน ใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าคุณเปิดในเบราว์เซอร์แล้วคุณเปิด Compose Mail Gmail นะฮะในปุ่มส่งเนี่ยมันจะมีลูกศรลงอยู่อันหนึ่งเป็น drop down menu พอคุณไปคลิกลูกศรลงนั้นนะซึ่งเราไม่เคยคลิกเลยนะ ส่วนใหญ่เราก็พิมพ์อะไรเสร็จตั้งใจจะส่งแล้วก็กดตุ้มส่งไปเลยใช่ไหมฮะ คราวนี้คุณสามารถตั้งเวลาได้ คุณคลิก drop down menu ตัวนั้นครับ มันจะเป็นคำว่า schedule email นี่เลือกเวลาได้เลย มันคือบูมเมอแรงแหละ ที่ complete แล้ว แล้วก็ยัดมาเป็นฟีเจอร์หลักเลยนะครับ อันนี้สะดวกมากๆนะครับ บนมือถือทำได้ไหมทำได้ บางคนบอกบนมือถือมันมีแต่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่แบบว่ากดปุ๊บไปเลยอะ send เลยอะใช่ไหมฮะ มีครับ แต่มันไม่ได้อยู่ตรงปุ่มนั้น มันอยู่ตรงปุ่มข้างๆ ปุ่ม send ก็คือไอ้3จุดนะครับ ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์3จุด กด 3 จุดนั้นลงมาจะมีคำว่า schedule ซึ่งมีให้ใช้ทั้ง อันนี้เฉพาะแอป Gmail นะ Gmail บน iOS Gmail บน Android กด 3 จุดนั้นจะมี schedule เหมือนกันทั้งคู่เลย คุณสามารถตั้งเวลาได้เลยว่าจะส่ง Email ของคุณกี่โมงนะครับ ถ้าเป็นแอปเมลในปกติอย่างใน iPhone คนส่วนใหญ่จะรวม Gmail เข้าไปอยู่ในแอปส่งเมลของ iPhone จะไม่มีฟังก์ชันนี้ คุณต้องใช้แอปที่เป็น Gmail โดยตรงนะฮะแล้วคุณจะส่งได้นะครับ ตั้งเวลาส่ง Email แล้วคุณก็จะทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น คุณจะตั้งเตือนตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยวันนี้วันที่นี้ทำอะไรนะฮะตั้งเตือนตัวเองแทนที่จะไปตั้งใน calendar ตั้งเป็น Email ส่งมาก็ได้ หรือไปส่งไปเตือนคนอื่น ก็ทำได้ด้วยเช่นกัน ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติม เขียนไว้ข้างล่างเหมือนเดิม ถ้าหาได้เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟัง ขอบคุณครับ
ล้ำหน้าโชว์